When you kiss me, I'm under your spell. Will you miss me? Only time will tell. I can't think of anything but you. That is what you do.
สวัสดีค่ะทุกคน Welcome back to my channel กันอีกแล้วนะคะ เย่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 สำหรับวันนี้นะคะ ห่างหายกันไปนานมากสำหรับคลิปแต่งหน้าใช่ไหมคะ กลัวเพื่อนสาวจะลืมหน้ากันนะคะ ก็มาอัปเดตแล้วจ้าสำหรับการแต่งหน้าลุคนี้เลยนะคะ บอกเลยว่าลุคนี้นี่คือแต่งง่ายเหมือนเดิมนะคะ เพิ่มเติมก็คือเรานำทริคแล้วก็เทคนิคต่างๆนะคะ ที่ตอบโจทย์แล้วก็เหมาะกันในหน้าร้อนช่วงนี้มาฝากเพื่อนสาวกันด้วยนะคะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกคนกันแน่นอนค่ะอ่ะโอเค ก่อนที่เราจะไปดูว่าการแต่งหน้าลุคนี้จะแต่งออกมาได้ง่ายยากอย่างไรนะคะ ใครที่เพิ่งเข้ามาดูช่องของลูกหมีเป็นครั้งแรกแล้วยังไม่ได้กด subscribe ก็อย่าลืมกด subscribe กันด้วยนะคะ ส่วนใครที่กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกันไว้ด้วยนะเผื่อครั้งหน้าลูกหมีลงคลิปวิดีโออะไรจะได้ไม่พลาดกันนะจ๊ะ แล้วก็ขอคนละหนึ่งไลค์เป็นกำลังใจให้กันก่อนได้ไหมคะอ้อนแล้วนะฮะโอเคค่ะไปรับชมกันเลยดีกว่าว่าการแต่งหน้าลุคนี้จะแต่งออกมาได้ง่ายยากอย่างไรนะคะ let's go ปึ้งตัดกลับมาที่หน้าสดกันอีกแล้วนะคะ มาเริ่มแต่งหน้ากันเลยค่ะทาดา เป็นสิวนะคะ น้องก็คือแดงแจ๋มากๆค่ะทุกคนโอ้ my god เจ็บอยู่นะ คือลูกหมีเพิ่งแกะเมื่อกี้อีกแล้วนะคะ ซึ่งแบบจะถ่ายคลิปที่ไรคือมีปัญหาตลอดไม่หมาข่วนก็แบบว่าเป็นส่งเป็นสิวนะคะ มาเดี๋ยวมาใส่คอนแทคเลนส์กันก่อนนะคะ ซึ่งคอนแทคเลนส์วันนี้ลูกหมีจะใส่เป็นของฮาพาคริสตินนะคะ อันนี้จะเป็นรุ่น One and Only Christine นะคะ เป็นแบบ one day นะ เดี๋ยวลูกหมีแบบว่าขึ้นชื่อให้อีกทีนะคะว่าเออรุ่นอะไรใดๆนะ ไปใส่คอนแทคเลนส์มาเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้ก็คือหลายคนอาจจะแบบว่ารู้สึกอะไรเอ่ยแปลกไปตอกติ๊กตอกผมสั้นอีกแล้วจ้า หลายคนอาจจะงงว่ามันเคยยาวด้วยหรอ ใช่จ้าเพื่อนสาวมันเคยยาวนะจ้าคลิปก่อนหน้านี้ผมลูกหมีก็คือยาวมาประมาณนี้นะ แต่ว่าใดๆก็คือช่วงนี้แบบร้อนมากๆนะคะ ตอนแรกว่าจะไว้ยาว สรุปไม่เคยได้ยาวเลยจ้ะ I love short hair so much ก็คือผมสั้นตลอดไป อันนี้ก็คือไปตัดมาอีกแล้วนะคะ แล้วก็ครั้งนี้ทำสีด้วยก็คือทำเป็นสีแบบว่าน้ำตาลธรรมชาตินะคะ ดูแบบหม่นๆนิดนึงเนาะซึ่งแบบเราก็คือช่วงนี้ไม่ฟอกเลย เพราะผมแบบแห้งมากๆ แล้วก็ขาดกระจุยขาดหลุดลุ่ยนะจ๊ะช่วงนี้ก็จะแบบเป็นสีผมธรรมชาติไปประมาณนี้กันอยู่เรื่อยๆนะคะ ถ้ามีโอกาสเดี๋ยวไว้จะไปฟอกเหมือนกันนะ แต่ตอนนี้คือไม่ได้เลยจ้ะผมแห้งมาก แอบไปลงสกินแคร์แล้วก็ครีมกันแดดมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคนช่วงนี้ก็คือต้องทากันแดดนะ เพราะว่าแบบแดดมันแรงมากจริงๆ แล้วก็อากาศร้อนมากนี่คือหนึ่งเหตุผลที่ทำให้เราไปตัดผมสั้นมานะคะ มาเดี๋ยวขอลงลิปบำรุงปากกันก่อนนะคะ วันนี้ใช้เป็นของ CANMAKE Mellow Dew Lip Mask นะคะ ตัวนี้จะเป็น feel แบบว่า lip treatment ค่ะ กระปุกน่ารักปุ๊กปิ๊ก มากๆเลยนะคะ ด้านในเขาจะมีแบบว่าเป็นที่ตักให้ด้วยนะคะนี่เอออันนี้เขาทำได้ดีนะ คือเนื้อไม่หนึบปากจนเกินไป แล้วก็แบบให้ความชุ่มชื้นกับริมฝีปากได้ดีนะคะ จริงๆก็คือทาก่อนแต่งหน้าก็ได้จะช่วยทำให้เหมือนเราทาลิปสวยขึ้นใช่ไหมคะ ตอนหลังเวลาเราเช็ดออกเนาะหรือว่าจะทาก่อนนอนก็ได้นะคะบำรุงปากของเราให้ปากชุ่มชื้นสุขภาพดีอะไรประมาณนี้เนาะทาไปได้เลยปากเราก็จะดูฉ่ำขึ้นมาอืมช่วงนี้สกินแคร์ใดๆลูกหมีก็จะเลือกเป็นแบบว่าเนื้อบางเบาไม่หนักผิวนะคะ ถ้าเกิดเป็นเนื้อครีมก็จะเลือก feel เนื้อเจลนะ เพราะว่าช่วงนี้อากาศร้อนมากจริง ถ้าเกิดเราทาอะไรที่มันหนาแล้วก็มันเยอะจนเกินไปในระหว่างวันมันอาจจะทำให้ผิวเราหยาแล้วก็เยิ้มได้ง่ายมากๆนะคะ เดี๋ยววันนี้มาลงงานผิวกันเลย ซึ่งงานผิววันนี้ลูกหมีจะเลือกเป็นรองพื้นละกันค่ะ ก็จะเป็นของ M A C Studio Fix อันนี้เลยนะคะ เอส พี เอฟ สิบห้า ตัวนี้ก็คือติดทนดีมากนะคะ แล้วก็แบบคุมมันได้โอเคเลยลูกหมีว่าตอบโจทย์กับหน้าร้อนช่วงนี้ด้วยค่ะ อันนี้ลูกหมีใช้เป็นสี เอ็น ซี สิบหก นะคะอ่ะอันนี้ลูกหมีก็คือทาไปได้เลยนะคะ สีก็จะประมาณนี้ ตัวนี้คือลูกหมีว่าเนื้อดีเกลี่ยง่ายนะ เป็น finish matte ที่แบบผิวสวยค่ะ นี่ประมาณนี้เลย แล้วก็ใช้ Beauty Blender นะคะในการเกลี่ยรองพื้นได้เลย เราไม่ได้แบบว่าทำคลิปแต่งหน้ากันมาสักพักใช่ไหมคะทุกคนคือใดๆเรื่องราวก็คือว่าลูกหมีป่วยนะคะ ก่อนหน้านี้มีทริปไปเที่ยวฮ่องกงใช่ไหมจริงๆอัด vlog มาฝากทุกคนกันด้วยนะ แต่ว่าคือไม่รู้ว่า vlog จะได้คลอดไหมเพราะว่าเหมือนแบบลูกหมีป่วยกระทันหันในระหว่างทริปนะคะ ก็คือจะมีอัดบ้างไม่อัดบ้างไม่รู้ว่าแบบมันจะเอามาประติดประต่อกันรู้เรื่องไหมนะ ถ้าเกิดว่า vlog เอ่อฮ่องกงได้คลอดไปนะคะ ก็แปลว่าเออมันรอดนะ ถ้าเกิดทุกคนไม่ได้เห็นก็คือปิดตายจ้ะก็คือปิดจบนะจ๊ะเสียดายมากๆเลยอ่ะคือกะว่าจะทำแบบเออให้ทุกคนไปเที่ยวฮ่องกงด้วยกันกินเที่ยวอะไรอย่างนี้ใช่ปะคือสรุปป่วยจ้ายมแบบว่าอันนี้คือสองอาทิตย์แล้วนะคะ หลังจากที่กลับมาแต่ว่าเสียงก็ยังมีความขึ้นจมูกอยู่นะ แบบลูกหมีเป็นไข้นะคะ ยังไม่รู้เลยว่าตัวเองป่วยเป็นอะไรแต่คือแบบเป็นไข้ตัวร้อนแล้วก็แบบมาหมดเลยน้ำมูกน้ำมูกใดๆนะคะ คือแบบยมมากๆป่วยครั้งนี้คือรู้สึกว่าไม่ได้แล้วอะคือสุขภาพสำคัญมากๆเลยนะคะพอเรายิ่งอายุมากขึ้นป่วยทีแบบหายยากมากๆเลยนะคะ finish ผิวที่ได้วันนี้ก็คือสวยจึ้งมากๆนะคะ ตัวนี้คือคุมมันดีนะคะแล้วก็สีไม่ drop ในระหว่างวันด้วย ผิวก็จะได้ประมาณนี้เลยค่ะ มาต่อกันที่งานคอนซีลเลอร์นะคะ วันนี้เดี๋ยวลูกหมีจะแบบขอกลบรอยคล้ำใต้ตา แล้วก็รอยสิวตรงนี้นิดนึงนะคะ วันนี้คอนซีลเลอร์ที่ใช้เปลี่ยนใหม่แล้วนะจ๊ะเพิ่งไปตามมาเองเอาหายไปไหนเนาะอ๋ออยู่นี่ <laughs> นี่นะคะของ Fenty Beauty ค่ะทุกคนอันนี้คือเป็นคอนซีลเลอร์ลูกรักคนใหม่ในช่วงนี้เหมือนกันนะคะ ลูกหมีใช้สี ยี่สิบสอง เอ็น นะคะ ก็จะเป็นสีที่สว่างกว่าผิวลูกหมีนิดนึงนะ ตัวนี้ก็คือเป็นคอนซีลเลอร์ที่เนื้อลื่นเกลี่ยง่ายนะคะ แล้วลูกหมีว่าแบบไม่ค่อยตกร่องในระหว่างวันด้วยมือใหม่น่าจะชอบกันเลยค่ะ กลบพวกรอยคล้ำขอบปาก รอยแดงซอกจมูกนะคะ เดี๋ยวลูกหมีจะแบบทาเทียบให้ดูสองข้างเนาะ อันนี้ก็คือรอให้เขาเซ็ตตัวนิดนึงนะคะ มันจะช่วยเรื่องของการปกปิดได้ดีมากยิ่งขึ้นด้วยทิ้งไว้สักประมาณหนึ่งนาทีก็ได้ค่ะ เสร็จแล้วก็ค่อยๆเกลี่ยนะคะ นี่ปึ๊บปึ๊บปึ๊บนี่นะคะให้เทียบข้างที่ลงคอนซีลเลอร์ไปแล้วนะคะกับข้างที่ยังไม่ลงเห็นไหมเขาแบบว่าปกปิดพวกรอยคล้ำใต้ตาได้ดีมากๆเลยนะคะแล้วก็รอยดำรอยแดงขอบปากใดๆของเราเนาะเนื้อเขาแบบบางเบาเกลี่ยง่ายแล้วก็แบบไม่ค่อยตกร่องในระหว่างวันด้วยค่ะ ต่อมาเดี๋ยวลูกหมีขอกลบแบบรอยสิวนิดนึงนะคะวันนี้ใช้เป็นคอนซีลเลอร์ของ NARS นะคะตัวนี้ Soft Matte Complete Concealer นะคะสี Maroon Glaze ใช่ไหมนะสี Light สองจุดแปด นะคะอันนี้ก็จะเป็นคอนซีลเลอร์ที่ texture แบบว่าหนาขึ้นมานิดนึงนะคะแล้วก็เขาจะเป็นแบบเนื้อครีมแบบนี้นะคะมันอาจจะมีความแห้งเร็วนิดนึงต้องรีบเกลี่ยนะคะแต่ว่าปกปิดก็คือขั้นสุดนะคะเดี๋ยวลูกหมีจะแต้มให้ดู ปึ๊บก็คือหายไปเลยจ้ะค่อยๆใช้แปรงแบบ tap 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 เอานะคะใช้วิธีการกดกดค่ะจะช่วยทำให้การปกปิดได้ดีมากยิ่งขึ้นนะคะปึ๊บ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 นี่อันนี้จะเป็นสีที่ค่อนข้างพอดีกับผิวลูกหมีนะคะเสร็จแล้วค่อยๆใช้มือก็ได้ค่ะ tap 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 เขาอีกทีให้เขาแบบแนบไปกับผิวเรานะคะ ถ้าเป็นพวกแบบรอยสิวหรือว่ารอยที่เหมือนแบบสิวลูกหมีแห้งอะไรอย่างนี้นะคะแล้วมันเป็นรอยชัดๆลูกหมีก็จะชอบใช้คอนซีลเลอร์ของ NARS เนี่ยในการปกปิดเพราะว่าเขาปกปิดได้ดีนะคะแต่จะไม่ค่อยได้ใช้กับใต้ตาเท่าไหร่เพราะลูกหมีรู้สึกว่ามันแห้งไปสำหรับลูกหมีนะถ้าเกิดปกปิดรอยสิวอะไรเงี้ยลูกหมีว่าทำได้ดีจึ้งเลยต่อมานะคะเดี๋ยวเรามา contour กรอบหน้ากันนิดนึงนะคะวันนี้จะใช้เป็นแบบครีมนะคะอันนี้ก็เป็นของเล่นใหม่เหมือนกันเป็นของเมลินดานะคะตัวนี้ The Shading Stick ค่ะทุกคนอันนี้ลูกหมีมีสองสีนะคะสีเบอร์ศูนย์สองกับศูนย์สามเนาะเดี๋ยวจะมา swatch ให้ทุกคนดูกันน้ำตาลเลยอันนี้สีเบอร์ศูนย์สองอันนี้สีเบอร์ศูนย์สามถ้าเกิดใครที่ผิวเข้มกว่าลูกหมีก็แนะนำเป็นศูนย์สามหรือว่าถ้าเกิดใครที่ชอบแบบว่า feel contour bronzer ที่จึ้งๆนะคะผิวประมาณลูกหมีจะใช้ศูนย์สามก็ได้แต่ว่าวันนี้ลูกหมีขอใช้เป็นศูนย์สองละกันนะคะเน้นแบบว่าเออพอมีมิตรงมิติแต่ไม่ต้องแบบว่าชัดจึ้งมากนะคะอันนี้ลูกหมีก็จะค่อยๆวาดไปตามโครงหน้าของเราเลยค่ะตัวนี้ก็เนื้อลื่นนะคะสีชัดแล้วก็แบบเกลี่ยง่ายนะราคาดีด้วยนะคะนี่เลยปึ๊บปึ๊บปึ๊บแล้วก็ตรงจมูกนิดนึงค่ะจมูกจะไม่ได้เน้นมากนะแบบข้างๆตรงนี้แล้วก็ฐานจมูกนิดนึงค่ะแล้วเดี๋ยวเราใช้ Beauty Blender ในการเกลี่ยเหมือนเดิม เห็นไหมลูกหมีจะเน้นแค่แบบตรงนี้นิดนึงนะคะแต่ว่าจะไม่ได้ไปเน้นตรงนี้มากเพราะว่าถ้าเกิดตรงนี้เข้มมากหน้าเราจะดูดุแล้วก็ดูมีความแบบว่าทึบจนเกินไปบางทีมันอาจจะดูเป็นสันจนเกินไปเนาะเสร็จแล้วต่อมานะคะเดี๋ยวเรามาเขียนคิ้วกันนะคะซึ่งงานคิ้ววันนี้ลูกหมีจะใช้เป็นของ Super Mom นะคะ ทู in วัน Slim Eyebrow Pencil สีเบอร์ศูนย์สามนะคะสี Ash Brown อันนี้จะเป็นดินสอเขียนคิ้วที่แบบ slim เวอร์คือแบบหัวเล็กมากนะคะแต่ว่าหัวลื่นเขียนง่ายนะแล้วก็สีชัดเหมือนกันค่ะหัวก็คือจะแบบจิ๋วแต่แจ๋วของจริงค่ะทุกคนอ่ะลูกหมีก็จะเขียนไปตามโครงคิ้วของเราเลย ค่อยๆร่างไปเลยนะคะ จริงๆ ใครที่เป็นมือใหม่แนะนำใช้ดินสอเขียนคิ้วหัวเล็กๆก็ดีค่ะ มันก็จะเหมือน control ได้ง่ายนะคะ แล้วก็เลอะหรือว่าเกินเราก็จะแบบโฟกัสจุดได้ง่าย ใช้ด้านอีกด้านหนึ่งที่เป็นด้านหัวแปรงนะคะทำการ blend เขาได้เลยสำหรับใครที่เป็นมือใหม่แบบว่าอยากเลือกสีของดินสอเขียนคิ้วแบบเลือกยังไงดีอะไรอย่างเงี้ยลูกหมีแนะนำให้เลือก soft กว่าสีผมสักเฉดหนึ่งค่ะ หนึ่งถึงสอง เฉดก็ได้นะคะ หน้ามันจะดู soft แล้วก็ละมุนมากขึ้น เสร็จแล้วต่อมานะคะ เดี๋ยวลูกหมีจะขอใช้มาสคาร่าคิ้วในการแบบว่าทำให้สีคิ้วของเราดูละมุนมากขึ้นนะคะ จะใช้เป็นมาสคาร่าย้อมคิ้วเนาะวันนี้ใช้ของ อี ทู ดี นะคะ Coloring Brow Cara นะคะ สีเบอร์ ศูนย์สาม จะเป็นโทนน้ำตาล ออกน้ำตาลทองนิดนึงนะ ซึ่งส่วนตัวลูกหมีเองอ่ะชอบใช้พวกมาสคาร่าย้อมคิ้วให้สีมันมีความแบบว่า soft นิดนึงนะคะ ปัดไปตามแนวขนคิ้วของเราได้เลย ตัวนี้ก็ติดทนดีนะคะ แล้วก็เนื้อไม่เป็นก้อนด้วยปัดง่าย เดี๋ยวต่อมาลูกหมีขออนุญาตเซตแป้งกันนิดนึงนะคะ เพราะว่าช่วงนี้อย่างที่บอกไปเนาะว่าแต่งหน้าในช่วงหน้าร้อนก็คือต้องเน้นคุมมันกันนิดนึงนะคะ วันนี้ลูกหมีจะใช้เป็นแป้งผสมรองพื้นของ Cover Mark นะคะ ตัวนี้เลย Silky Fit นะคะ ลูกหมีใช้สี เอส เอ็น ศูนย์สอง นะคะ ถ้าจำไม่ผิดเดี๋ยวขึ้นเทคไว้ให้ละกันเนาะ อันนี้คือเป็นแป้งผสมรองพื้นที่เนื้อเนียนบางเบา แล้วก็เบลอรูขุมขนได้จึ้งมากสภาพก็คือแบบเยินมากเพราะลูกหมีใช้จริงอะไรจริงนะคะ เขามีพัฟมาให้ด้วยสภาพพัฟก็คือแบบอายมากนะจ๊ะนะจุดๆนี้ แต่ว่าเดี๋ยววันนี้ลูกหมีจะขอใช้กับแปรงนะคะ เพราะว่าอยากได้ลุคที่ดู soft แล้วก็ละมุนนะคะ ก็จะใช้กับแปรงแบบผู้ใหญ่ๆ เป็นแปรงแบบว่าสำหรับจิกแป้งแบบนี้เลยนะคะ จะเซตไปช่วง T-zone ของเราเลยค่ะ ให้ดูว่าผิวมันเนียนขึ้นมาเลยนะคะ เห็นไหมคะ รูขุมขนก็คือหายไปเลยจ้ะ ปกติแบบแป้งผสมรองพื้นมันจะมีความแบบเนื้อหนักนิดนึงใช่ไหมคะ แต่ว่าอันนี้ลูกหมีว่าเนื้อเบาแล้วก็ได้ finish ผิวสวยเนียนดูเป็นธรรมชาติมากๆ ต่อมามางานตากันบ้างนะคะ งานตาวันนี้ proud to present มาก เพราะว่าจะเป็นการแต่งตาที่ง่ายมาก แต่ว่าสวยจึ้งเพื่อนๆ คนไหนที่แบบเป็นมือใหม่นะคะ อยากแต่งตาจึ้งๆ รับรองว่าแต่งตามคลิปนี้คือสวยแน่นอนจ้ะ วันนี้จะใช้เป็น palette ของ Dasique นะคะ อันนี้เลย Shadow Palette สีเบอร์ ศูนย์หนึ่ง ค่ะ Sugar Brownie นะคะ จะเป็นโทนสีที่ลูกหมีว่าเป็นโทนที่ใช้ง่าย มีทั้งเนื้อ matte นะคะ แล้วก็มีเป็นเนื้อ glitter shimmer ที่แบบฉ่ำจึ้ง อันนี้คือเป็น palette เกาหลีที่สีชัดนะคะ แล้วก็เลือกมาแล้วว่าติดโทนสีละมุนสวย เดี๋ยวเราจะทาสีนี้นะคะ ทั่วเปลือกตาเลยเป็น base ตากันก่อนค่ะ แนะนำเลยสำหรับมือใหม่เวลาแต่งตาอันดับแรกคือให้เลือกสีอ่อนค่ะ เป็น base ตาของเราก่อน เพื่อแบบว่าให้เราลงสีอื่นๆตามมาแล้วตาเราก็จะดูสวยแล้วก็ละมุนมากขึ้น ทาเลยเลยมาที่เปลือกตาตรงนี้เลยนะคะ แล้วก็ทาบริเวณตาล่างด้วยเพื่อให้เขาเชื่อมสีกัน ต่อมานะคะเราก็จะเลือกสีที่เข้มขึ้นมาค่ะ คือสีนี้นะ ทาไล่ขึ้นมาค่ะ จนถึงเลยข้อพับของตาเรานะคะ เป็นการไล่สีให้เขาดูแบบมีมิติมากขึ้น เสร็จแล้วทาเชื่อมบริเวณตาล่างด้วยนะคะ ใช้สีเดิมเลย ทาทั้งตาแบบนี้ได้เลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราจะใช้สีน้ำตาลนะคะ สีนี้กับสีนี้ผสมกันเลยค่ะ แล้วก็ทาไปที่หัวตากับหางตานะคะ เพื่อทำให้ตาเราดูมีมิติมากขึ้น ช่วงหางตาเราก็จะวิงออกมาประมาณนี้ค่ะ ให้ตาเราดูเรียวแล้วก็ยาวขึ้น แล้วก็ทาไปช่วงหัวตาตรงนี้เลย สีน้ำตาลสองสีนี้เขาจะมีความเป็นเนื้อแบบ shimmer นิดนึงนะคะ มันก็จะมีความเหลือบๆเล่นแสงนิดนึง แล้วก็ทาเชื่อมมาบริเวณตาล่างด้วยค่ะ glitter ก็คือฉ่ำมาก สีสวยมากด้วยนี่ค่ะ เป็นเนื้อแบบละเอียดนะคะ ทาไปช่วงกึ่งกลางตาของเราค่ะ แทบไปตรงนี้เลย สี glitter ก็คือฉ่ำมาก เน้นช่วงกึ่งกลางตานะคะ นี่เห็นไหมตาเราก็จะดูแบบระยิบระยับ ทำข้างนี้เหมือนกัน เสร็จแล้วนะคะ ลูกหมีจะเลือกหัวแปรงที่เป็นแปรงแบบแบนๆประมาณนี้นะ เลือกสี glitter ที่เป็นสีที่สว่างที่สุดค่ะ สีนี้ แล้วก็เคาะแปรงออกนิดนึงนะคะ เวลาเราจิกสีมากเกินไปแนะนำให้เคาะแปรง เคาะแปรงแบบนี้ มันจะช่วยทำให้สีแบบว่าที่ fall out ออกอ่ะ มันจะหลุดออกไปนิดนึงค่ะ มันจะได้ไม่แบบเกาะตาเรามากจนเกินไป จะทาสีอ่อนนะคะ ตรงบริเวณตาเราตรงนี้ เหนือชั้นข้อพับตามานิดนึงค่ะ แล้วก็แตะๆไปตรงกลาง ก็จะช่วยทำให้เหมือน glitter เขาก็จะดูมีมิติมากขึ้นนะคะ เห็นไหมสีอ่อนมันก็จะอยู่ตรงด้านบนระยิบระยับแบบนี้เลย แต้มไปตรงด้านบนตรงนี้เลยค่ะ เป็นเหมือนการไล่สี glitter นะคะ เห็นไหม ตรงนี้ก็จะเป็นสี glitter อ่อน แล้วก็ตรงนี้จะเป็นสี glitter ที่อมทองทองที่เราทาไปตอนแรกนะคะ ตรงสีน้ำตาลเข้มเราจะทามาแค่กึ่งกลางตาตรงนี้นะคะ จะไม่ได้ทาทั้งหมดนะ ประมาณนี้ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราจะทาทับมาตรงชิดโคนขนตาตรงนี้ด้วยค่ะ ให้ตาเราดูมีมิติ มากขึ้น ใกล้จะเสร็จแล้วนะคะ ต่อมาเดี๋ยวมาดัดขนตาและเดี๋ยวเขียนอายไลเนอร์กันนะคะ ที่ดัดขนตานี้ของชูอุเอมุระอันเดิมเลย ค่อยๆดัดขนตาไปก่อนเลยค่ะ วันนี้เราจะปัดมาสคาร่านะคะ ไม่ได้ใช้ขนตาปลอมนะ ต่อมาเดี๋ยวเราจะเขียนอินไลเนอร์กันนะคะ ใช้เป็นของ CANMAKE ค่ะ Creamy Touch Liner สีน้ำตาล อันนี้คนเก่งคนเดิมคือชอบมาก อันนี้คือแบบเนื้อลื่นเขียนง่ายค่ะ เราจะลากไปช่วงหางตานะคะ แล้วก็กรีดมาตรงๆเลย เป็นเส้นเล็กๆ แค่นี้ แล้วก็เขียนเข้าไปข้างในตรงนี้ด้วยนะคะ ใกล้จะเสร็จแล้วนะคะ ต่อมาเดี๋ยวเรามาปัดมาสคาร่ากันค่ะ ซึ่งมาสคาร่าวันนี้ใช้เป็นของ Kiss Me นะคะ Heroine Make Long and Curl Mascara ค่ะ ตัวนี้คือไม่ได้ใช้มานานมาก แต่ว่าก็คือยังใช้แล้วก็ชอบอยู่เหมือนเดิมนะคะ คือแบบช่วงนี้คือกันน้ำกันเหงื่อก็ต้องตัวนี้เลยติดทนขนตาไม่มี drop นะคะ ค่อยๆปัดไปเลย อันนี้สีดำค่ะ เวลาปัดก็เน้นช่วงโคนขนตาแล้วก็ขยี้ขยี้เขาออกมานะคะนิดเดียวสะกิดนิดเดียวคือขนตางอนเด้งแล้ว ค่อยๆขยี้ตรงโคนเขาค่ะ มันจะช่วยทำให้เหมือนขนตาเราดูยาวขึ้นนะคะ เสร็จแล้วก็ให้หันหัวแปรงที่เป็นแบบด้านตรงนี้ค่ะ เข้าไปในตาเราแบบนี้ แล้วก็ใช้การงัดแบบนี้ค่ะ จึ๊บจึ๊บ ค่อยๆสะกิดนะคะ ช่วงแบบเก็บรายละเอียด ขนตาเราก็จะดูแบบจับช่อเรียงช่อสวย ค่อยๆจัดช่อเขาค่ะ ขนตาเราก็จะแบบเป็นช่อสวยนะคะ งานตาวันนี้คือใกล้จะเสร็จแล้วนะคะ ต่อมาเดี๋ยวขอเขียนอายไลเนอร์นิดนึง วันนี้ใช้เป็นของ Lily by Red นะคะ เป็นโทนน้ำตาลนะ ลูกหมีจะแบบเขียนทับช่วงอายไลเนอร์ที่เราล่างเป็นแบบดินสอนะคะ เขียนทับเส้นเดิมเลย ตัวนี้ก็คือหัวเล็กเขียนง่ายแล้วก็ติดทนค่ะ เป็นเส้นเล็กๆตรงๆแบบนี้เลย เสร็จแล้วเดี๋ยวลูกหมีจะขอใช้ glitter สีขาวๆอันนี้นะคะ สีที่สว่างที่สุดเลย ใช้กับหัวแปรงเล็กๆนะ แล้วก็ทาไปช่วงหัวตาของเราค่ะ เป็นการเปิดไฟให้หัวตานิดนึงนะ นี่ค่ะ งานตาวันนี้คือสวยมากๆ ต่อมามางานแก้มกันค่ะ แก้มวันนี้นะคะ คือช่วงนี้ลูกหมีแนะนำว่าให้ใช้เป็น blush on แบบฝุ่นละกันค่ะทุกคน เพราะว่าถ้าเกิดเป็นแบบครีม blush หรือว่าเป็นแบบเนื้อน้ำนะคะ มันจะมีความ glow อะไรอย่างงี้ใช่ไหม บางทีมันอาจจะแบบมันแล้วก็เยิ้มในระหว่างวันได้นะคะ วันนี้เลยเลือกใช้เป็นแบบฝุ่นของเซซันเน่นะคะ ตัวนี้ Natural Cheek นะคะ เป็นโทนสีแบบสวยมากมีความตุ่นๆนิดนึงนะคะ อันนี้สีเบอร์สิบแปด เดี๋ยวลูกหมีจะใช้กับแปรงของตัวเองนะคะ จริงๆเขามีแปรงมาให้ด้วยแหละ แต่ว่าแปรงเขาจิ๋วมากเลย เอาไว้แบบไปเติมในระหว่างวันได้ ลูกหมีจะปัดช่วงหน้าแก้มตรงนี้ วันนี้จะปัดตรงนี้นะคะ ค่อยๆปัด สีสวยมาก สีแบบสวยมาก เป็นตุ่นที่ถูกต้อง แล้วก็ปัดวนๆอย่างเงี้ย ไม่เป็นคราบเลยนะคะ ปัดง่ายมาก จมูกนิดนึงอะคางหน่อยนึง สรุปจะทั่วหน้าแล้วจ้า สีน่ารักมากทุกคนดูดิ ใครชอบโทนตุ่นๆแบบนี้นะคะ ไปตามสีสวย ต่อมางานไฮไลท์นะคะ ช่วงนี้แนะนำให้ใช้เป็นไฮไลท์แบบฝุ่นเหมือนกันนะคะทุกคน เพราะว่าแบบเนื้อ liquid หรือว่าเนื้อน้ำบางทีอย่างที่บอกไปว่ามันอาจจะมันเยิ้มได้นะคะ วันนี้ใช้เป็นของ Rare Beauty นะคะ สี Exhilarate นะ สีนี้คือสีโปรดลูกหมีเลย คือแบบสวยจึ้งนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะปัดช่วงตรงนี้ค่ะ ตรงหน้าแก้มตรงนี้เลยนะ แล้วก็ตรงสันจมูกตรงนี้ สองจุดค่ะ กับกระจับปากตรงนี้นะ ซึ่งลูกหมีไปเห็น trick มาเขาบอกว่าให้ปัดไฮไลท์ อุ๊ย เยอะไป ถูออกนิดนึง ปัดไฮไลท์ตรงหน้าแก้มตรงเนี้ยมันจะช่วยทำให้แก้มเราดูแบบละมุนแล้วก็ดูเด็กลงด้วยนะคะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บตรงนี้นิดนึง ใช้มือถูหน่อย เพราะว่าแบบเขาฟาดจริงนะคะสำหรับไฮไลท์ตัวนี้ ฉ่ำมาก ฉ่ำมากค่ะ ท้ายสุดสุดท้ายงานลิปสติกนะคะ เดี๋ยวเราจะเขียนขอบปากกันก่อน ช่วงนี้คืออินการเขียนขอบปากมากนะคะ ใช้เป็นดินสอเขียนขอบปากของเมลินดานะคะ ตัวนี้ Fitting Lip Sharper นะคะ สีเบอร์ศูนย์สี่ Nudie Beige เป็นโทนแบบว่าสีนูดนูดนะคะ อมส้มอมน้ำตาล สีนี้ลูกหมีว่าน่าจะใช้ได้กับทุกผิวเลยนะ มันจะเป็นโทนประมาณนี้ค่ะ เขียนไปที่ขอบปากของเราก่อนเลย เดี๋ยวนี้ลูกหมีขออนุญาตซับลิปมันออกนิดนึง เขียนไปที่ขอบปากก่อนเลย ใช้มือเกลี่ยเลยนะคะ อย่างถ้าเกิดขอบปากคล้ำลูกหมีแนะนำโทนสีประมาณนี้คือโอเคเลยนะ มันจะช่วยกลบพวกขอบปากของเรานะคะทำให้เหมือนสีขอบปากกับสีปากเราจะเป็นสีที่ใกล้เคียงกันพอเวลาทาลิปไปแล้วเนี่ยมันก็จะแบบไล่ layer ที่สวยมากๆนะคะ ต่อมาเดี๋ยวลูกหมีจะเลือกเป็นโทนสีแบบ nude nude นะคะ ใช้เป็นของ ทรี ซี อี นะคะ ตัวนี้ Velvet Lip Tint สี Walk In นะคะ จะเป็นโทนแบบว่านูดชมพู อมส้มเหมือนกัน อมส้มอมชมพู นี่ค่ะ สีสวยมาก แต่ว่าตัวนี้จะไม่ค่อยติดทนเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าเน้นเติมในระหว่างวันเอาได้แหละ ทาไปก่อนเลย สีสวยไหม สีคือแบบสวยมาก เนื้อเขาจะเป็นเนื้อแบบว่า feel เนื้อ mousse mousse นะคะ velvet นุ่มๆ สีสวยมาก เสร็จแล้วนะคะ ลูกหมีจะใช้สีที่เข้มขึ้นมาใช้เป็นของ โฟร์ ยู ทู นะคะ อันนี้เลย เป็นลิปที่แบบติดทนแล้วก็แบบฉ่ำจึ้งมากราคาดีงามด้วยนะคะ ลูกหมีใช้สีเบอร์ สิบสอง Again and Again ค่ะ จะเป็นโทนแดงแบบแดงตุ่นๆ แดงก่ำๆนะคะ สีนี้สวยมาก แต้มด้านในค่ะ แล้วก็เลยๆลงมาตรงนี้เห็นไหมคะ มันจะมีการไล่ layer สีแบบไล่กันดูสวยมาก เสร็จแล้วนะคะ ใช้ด้านฝั่งที่เป็นเนื้อ gloss ของเขาค่ะ ทาทับอีกที จะช่วยล็อกสีลิปให้ติดทนมากขึ้นนะคะ ทาไปได้เลย ช่วงนี้คือลูกหมีอินกับการทาลิปแบบโทนสีธรรมชาติมาก แบบไม่ต้องสีเข้มมาก สีแบบมีความทาได้บ่อยๆ แล้วมันจะรู้สึกแบบไม่เบื่อด้วยทุกคน ลงกลอสปุ๊บคือฉ่ำระเบิดค่ะ สวย สวยวัวตายควายล้มสวยมาก เสร็จแล้วนะคะ เราจะล็อกทุกอย่างด้วย setting spray ค่ะทุกคน วันนี้จะใช้เป็นของ Urban Decay นะคะ ตัวนี้เลยคือแบบล็อกติดทนมาก คือแนะนำว่าช่วงนี้พออากาศมันร้อนเหงื่อเราอาจจะไหลได้ง่ายใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นแล้วแนะนำให้ใช้พวก setting spray ค่ะในการแบบว่าทำให้เมคอัพนะคะ ติดทนมากขึ้น แล้วก็แนะนำว่าถ้าเกิดอยากได้แบบว่า setting spray ที่ติดทน แล้วก็ทำให้เมคอัพแบบเกาะติดกับผิวเราได้ดีนะคะ แนะนำให้เลือกเป็นแบบสูตรที่เป็น long lasting แบบนี้ค่ะ ซึ่งจริงๆใช้ของอะไรก็ได้นะคะ แต่ถ้าเกิดมันเขียนว่า long lasting อ่ะมันจะช่วยทำให้เหมือนติดทนได้ดีมากยิ่งขึ้นนะคะ อันนี้เดี๋ยวจะให้ทุกคนดูว่ามันติดทนจริงๆ นี่นะคะ ลูกหมีสวอชสี อายแชโดว์ให้ดูใช่ไหม แล้วก็ใช้ setting spray นะคะ ฉีดทับ รอให้เขาเซตตัวแป๊บหนึ่ง นี่นะคะ เสร็จแล้วซับออก ปึ้งยังอยู่จ้า เห็นไหมคะ ช่วยทำให้สีเมคอัพเราติดทนได้ดีมากยิ่งขึ้นนะคะ ในระหว่างวันอย่างเงี้ยเมคอัพเราก็จะไม่หลุด อ่ะ ทีนี้เราก็ฉีดไปที่หน้าเราได้เลย ตัวนี้เขาจะให้แบบว่า finish แบบไม่ได้ glow นะคะ ทุกคน คือเขาจะช่วยล็อกเมคอัพของเราเฉยๆนะ ผิวก็จะได้ประมาณนี้เลย อืม ทาดา เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับเมคอัพในวันนี้บอกเลยว่างานผิวสวย มากๆนะคะ งานตาก็จึ้งงานปากก็ฉ่ำไม่แพ้กันค่ะ หวังว่าเพื่อนสาวจะสามารถนำลุคนี้ไปแต่งตามกันได้นะคะ ลองนำไปปรับใช้กับเครื่องสำอางของเพื่อนๆกันดูนะ บอกเลยว่าดูคลิปลูกหมีวนไปวนมาหลายๆรอบนะคะ สามารถนำไปแต่งตามกันได้แน่นอน แล้วก็วันนี้เรามาแชร์ทริคแล้วก็เทคนิคต่างๆเพียบเลยนะ ส่วนงานตาวันนี้บอกเลยว่านำไปปรับใช้กับ palette อายแชโดว์ของเพื่อนๆกันได้เลยนะคะ ใครเป็นมือใหม่อยากแต่งตาจึ้งๆง่ายๆ ลองนำทริคแล้วก็เทคนิคในคลิปนี้ไปปรับใช้กันได้เลยค่ะ โอเคค่ะ ก็ต้องขอขอบคุณทุกคนมากๆเหมือนเดิมนะ ที่ดูกันจนจบจนถึงตอนนี้นะคะ คลิปหน้าอยากดูอะไรกันอีก หรือว่าอยากแบบว่าให้แต่งหน้า how to อะไรอีกก็คอมเมนต์บอกกันได้นะคะ ก็จะมาทำคลิปให้เพื่อนๆกันบ่อยๆแล้วนะ ห่างหายไปสักพักนึงตอนนี้หายป่วยและฟื้นคืนชีพแล้วจ้าจะกลับมาลงคลิปให้บ่อยๆแล้วนะคะ อยากดูอะไรก็คอมเมนต์บอกกันได้เสมอๆเลยค่ะ วันนี้ก็ต้องขอตัวไปก่อนแล้วนะ บ๊ายบายค่ะ แวะเข้ามาดูคลิปเรากันบ่อยๆนะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะคะ คลิปจะได้เด้งหน้าฟีดกันบ่อยๆเพื่อนๆจะได้ไม่ลืมหน้าลืมตาลูกหมีกันนะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ อยากดูอะไรก็บอกนะ